ต่อแต่นี้ไป <coughs> คอยตั้งใจฟังบอกโดยตรงคอยจำแล้วนะ ทำวัดอาราธนาเสร็จแล้ว ก็จะบอกวิธีกระทำต่อไป วิธีทำสมถะวิปัสสนา ต้องมีปริกรรมภาวนากับปริกรรมนิมิตเป็นคู่กัน วิธีทำสมถะวิปัสสนาต้องมีปริกรรมภาวนากับปริกรรมนิมิตเป็นคู่กัน ปริกรรมนิมิตให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสเหมือนกับเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ปริกรรมนิมิตให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสเหมือนกับเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำไม่เหลื่อม ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดเข้าปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำให้เหลื่อม ใจของเราที่ยืดไปยืดมา แวบไปแวบมา ให้เข้าไปอยู่ท่านในปริกรรมนิมิตปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวา ข้างนอกโตเขาดวงโตเท่าแก้วตาข้างในดวงโตเท่าเม็ดพุทธรักษา ข้างนอกโตดวงเท่าแก้วตาข้างในดวงโตดวงโตเท่าเม็ดพุทธรักษา แล้วว่าใสขาวเหมือนกระจกส่องเงาหน้าแบบเดียวกัน หญิงกำหนดปากช่องจมูกซ้ายชายกำหนดปากช่องจมูกขวาและให้ปริกรรมภาวนา ประคองปริกรรมนิมิตนั้นไว้ว่า สัมมาอรหังกรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใส สัมมาอรหัง กรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนั่น สัมมาอรหังกรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนิ่งอยู่นั่น นี่ฐานที่หนึ่งที่สองเลื่อนกันไปแค่เพลาตา หญิงอยู่ซีกข้างซ้ายชายอยู่ซีกข้างขวากรงหัวตาที่มุนตาออกตามช่องลมหายใจก็ออกข้างใน และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่เพลาตานะว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัง สัมมาอรหังสามครั้งแบบเดียวกัน แล้วเลื่อนเครื่องหมายตรงลำดับเพลาตาเข้าไปกลางกักศีรษะข้างในไม่ให้ก่อนซ้ายขวาด้านหลังด้านบนกลางกักพอดีแล้วบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางกักศีรษะข้างในว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง ตรงนี้มีลัทธิวิธี ต้องกลับตาไปข้างหลังให้ตาค้างเหมือนคนชักจะตาย แล้วหลับตาอยู่ตาช้อนขึ้นข้างบนเลือกขึ้นบนเลือกไปเลือกไปจนกระทั่งค้างแน่น ให้ความเห็นกลับไปข้างหลัง พอกลับไปข้างหลังแล้วค่อยๆให้เห็นกลับเข้าข้างใน พอตาเห็นกลับเข้าข้างในก็เลื่อนเครื่องหมายฐานที่สาม ไปที่สี่ปากช่องเพดานที่รับประทานอาหารสำลักใช้เหลื่อมให้ล้ำพอดีแล้วบริกรรมประคองเครื่องหมาย ในฐานที่สี่ปากช่องเพดานที่รับประทานอาหารสำลักว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อนเครื่องหมายไป ถึงป่าช่องคอเหนือโลกกระเดือกเหมือนกลางกลางปากต้นตีแก้ว ตั้งไว้ป่าช่องคอ บริกรรมประคองเครื่องหมายที่ป่าช่องคอว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง แล้วเลื่อนไปกลางตัวสุดลมหายใจเขาหายใจเขาออก สะดือทะลุหลังขวาทะลุซ้ายกลางกักข้างใน ของกลางดวงธรรมที่ทำเป็นการมนุษย์ที่ใจหยุดนั่นเจียวตั้งตรงนั้น ก็ใจจดก็ที่ดวงใสเนี่ยสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง ถอยหลังเหนือกลางตัวสองนิ้วตรงนั้นมีศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์กลางหน้าขวาหลังซ้ายกลางอากาศธาตุหน้าธาตุหน้าขวาธาตุดินหลังธาตุไฟซ้ายธาตุลมตรงไม้ซ้ายสะอาดแล้วเจ้าอากาศกลาง นั่นตรงนั้นเรียกว่าศูนย์ ทำไมถึงเรียกว่าศูนย์ตรงนั้น เวลาสัตว์ไปเกิดมาเกิดแล้วก็มามามาอยู่ในที่สิบอยู่ในกลางดวงนั้น กายละเอียดอยู่ในกลางดวงนั้นพอแม่มันประกอบธาตุธรรมถูกส่วนก็ตกศูนย์เดียว พอตกศูนย์ก็ลอยขึ้นมาเหนือกลางตัวสองนิ้วเท่าฟองไข่แดงของไก่ใสเป็นกระจกส่องเราหน้า นี่มันจะเกิดละ นี่ศูนย์ของนั่นละศูนย์ ศูนย์นั่นเป็นสำคัญนัก จะเกิดมาในสโลกในมนุษย์โลกก็ต้องต้องไปต้องต้องเกิดด้วยศูนย์นั่น จะเกิดจะไปนิพพานก็ต้องเข้าศูนย์นั่นไปเหมือนกันจะไปสู่มรรคผลนิพพานต้องเข้าศูนย์นั่นไปเหมือนกันแบบเดียวกัน ตายเกิด เดินตรงกันข้าม ถ้าว่าจะเกิดก็เดินนอกออกไป ถ้าว่าจะไม่เกิดก็เดินในเข้าไป กลางเข้าไว้หยุดเข้าไว้ไม่คลาดเคลื่อน นี่ตายเกิดอย่างนี้ ให้รู้จักหลักอย่างนี้ เมื่อรู้จักหลักดังนี้แล้วก็ เราก็รู้ทีเดียวรุ่งเช้านี่เรา ที่เราที่เราใจเราที่วุ่นวายอยู่นี่มันทำอะไร มันจะเวียนว่ายตายเกิด ถ้าใจเรานิ่งอยู่ในกลางนั่น มันจะเลิกเวียนว่ายตายเกิดเราก็รู้ตัวของเราอยู่ เราไม่ต้องง้อใครเรารู้แล้วเราเรียนแล้วเราเข้าใจแล้ว เราก็ต้องทำใจของเรานิ่งให้หยุด ทำใจให้หยุด ทำใจให้หยุดอยู่ศูนย์กลางนั่น ทำใจให้หยุดเจ้าไปหยุดให้หยุดนิ่ง ให้หยุดเจ้าหยุดก็เข้ากลางหยุดชนะกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางซ้ายขวาหน้าหลังหลังบนนอกในไม่ไปกลางของกลาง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 นิ่ง พอถูกส่วนเข้าเท่านั้นแหละ เห็นดวงใสแจ่มมันเกิดขึ้นเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ หยุดอยู่กลางดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นั่น หยุดอีก พอหยุดถูกส่วนเข้าเท่านั้นแหละ เกิดขึ้นมาอีกดวงแล้วเป็นดวงศีลเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เหมือนกัน หยุดอยู่กลางดวงศีลนั่นแหละ พอถูกส่วนเข้าตรงนั้นเกิดขึ้นอีกดวงแล้ว เท่าดวงเอ่อเรียกว่าดวงสมาธิเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เหมือนกันหยุดอยู่กลางดวงสมาธินั่นแหละพอถูกส่วนเข้าเกิดขึ้นอีกดวงนึง เท่าดวงดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เหมือนกัน เรียกว่าดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญานั่นแหละพอถูกส่วนเข้าเกิดขึ้นอีกดวงเรียกว่าดวงวิมุตติ หยุดอยู่กลางดวงวิมุตตินั่นแหละถูกส่วนเข้าเกิดขึ้นอีกดวงเรียกว่าดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะนั่นแหละพอถูกส่วนก็เห็นตัวของเราที่ไปเกิดมาเกิดอ๋อไอ้นี่เองไปเกิดมาเกิดเข้าแบบต้นแล้ว ที่เลยเล่าให้ฟัง ให้รู้จักหลักอย่างนี้นะไม่เคลื่อนละอย่างนี้เคลื่อนไม่ได้ทีเดียวตายตัวเดียวที่บริกรรมว่าสัมมาอรหังเพื่อจะประคองใจให้หยุด สัมมาอรหัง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 พอถูกส่วนก็ใจหยุดกึกอยู่กลางดวงนั้น มืดก็อยู่ตรงนั้นสว่างก็อยู่ตรงนั้นไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยไปถอยมา นิ่งอยู่ตรงนั้นแหละ พอนิ่งถูกส่วนเข้าก็ มืดกันแล้วเข้าก็เห็นดวงใสสว่างก็เห็นดวงใสใจก็อยู่กลางดวงใสนั่น ถ้าว่ามันไม่นิ่งมันไม่หยุดมันมันก็มันสับสายไปบริกรรมซ้อมไว้สัมมาอรหัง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 สัมมาพอถูกส่วนก็มันหยุด หยุดแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย หยุดแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย ดูนิ่ง ถ้าอยากขยื่นนึกจะเสื่อมนึกขยับไปซะบริกรรมซ้อมไว้ สัมมาอรหัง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 ไว้ จนกระทั่งหยุดนิ่งพอหยุดนิ่งแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย วางอารมณ์เฉยให้หยุดอยู่นั่นแหละหยุดเท่านั้นแหละจะไปนึกถึงมืดสว่างนะ หยุดอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนิ่งอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนั่นแหละเป็นตัวสำเร็จ ที่บอกแล้ว สมณะหยุดสมณะหยุดพระองค์ให้นายว่าสมณะหยุดแล้วท่านไม่หยุดนี่หยุดนี่แหละ เรียนคงนี้แหละให้มันได้คงนี้ซะก่อนหยุดนี่ซะก่อนอื่นอย่าเพิ่งไปพูดมากนักใหญ่โตมโหฬาร พูดหยุดนี่ซะให้มันตกลงกันก่อนมาหยุดได้แล้วเลยหยุดได้แล้วก็เอาแล้วต่อกันไปอีก ให้หยุดก่อนนะหยุดนิ่ง ให้หยุดเจ้า เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งทำไม่ได้กับเขาอยู่หรือ ทำไมจะไม่ได้ทำจริงเขาแต่ทำไม่จริงนะหากแล้วมันไม่ได้จริงแล้วก็ได้ทุกคนจริงแค่ไหน แค่ชีวิตสิ เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหมดไปไม่ว่าเหลือแต่กระดูกหนังช่างมันไม่ได้ไม่ลุกจากที่ นี่จริงแค่นี้ ได้ทุกคน ฉันเองสองคราว ไม่ได้ตายเถอะ นิ่ง พอถึงกำหนดก็มันได้ ไม่ได้ตายเถอะ นิ่ง พอถึงกำหนดก็มันได้ ไม่ตายสักที พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็รูปนั้น ประกอบความเพียรด้วยจาตุรังควิริยะองค์สี่เหลือแต่กระดูกหนังช่างมันเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหมดไปไม่ว่า ประกอบด้วยจาตุรังควิริยะอย่างนี้พอถูกส่วนเท่านั้น เวลาหัวค่ำ ได้บรรลุบุพเพนิวาสญาณ เวลากลางเวลายามยามที่สองได้ได้บรรลุจตูปปาตญาณ เวลายามที่สามได้บรรลุอาสวัคยานเล่นตลอดคืน เราท่านจริงอย่างนั้นเป็นอาจารย์เราเป็นลูกศิษย์ก็จริงเหมือนกันแหละ ไม่ได้ยอมตายไม่หยุดยอมตายกันทีเดียวเอาหยุดจริงๆกัน พอหยุดเข้าเท่านั้นมันก็จับตัวได้อ๋อทางศาสนาเดินอย่างนี้ถูกส่วนอย่างนี้ ก็จำให้มั่นไปทันที ให้มั่นเนี่ยสัมมาระหัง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 สัมมานิ่ง ให้มั่นคงทีเดียวอย่าให้เคลื่อน
สำหรับท่านที่ยังไม่เห็น สูดลมหายใจยาวๆ ปล่อยกายตามสบายไม่เกร็ง ทำใจให้สว่างเหมือนกลางวัน นึกให้เห็นดวงแก้วกลมใส ปรากฏขึ้นในท้องของเรา หรือองค์พระแก้วขาวใส ปรากฏในท้องของเราเหมือนกับเป็นของมีอยู่แล้ว เพื่อรวมใจ คือความเห็นด้วยใจความจำความคิดความรู้ ให้มารวมอยู่เสียที่องค์บริกรรมนิมิต เครื่องหมายที่เรานึกเห็นด้วยใจนั้น แล้วค่อยๆสงบหยุดนิ่ง เป็นจุดเดียวกัน ตรงกลางกำเนิดธาตุธรรมเดิม หยุดนิ่งเป็นอารมณ์เดียว ตรงกลางกำเนิดธาตุธรรมเดิม นั้นจะเห็นดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายของเรา ที่เรามาเกิด มาด้วยดวงธรรมนี้แหละใสสว่าง เมื่อเห็นแล้วเราหยุดนิ่งกลางของกลางนั้นโดยไม่ต้องว่าสัมมาอรหัง เมื่อหยุดนิ่ง เห็นใสสว่าง ชัดเจน จะเห็นภายในดวงประกอบด้วยศูนย์หรือดวงเล็กๆห้าดวง เรียกว่าห้าศูนย์คือศูนย์กลางหน้าขวาหลังซ้ายอยู่ภายในดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายนั่นแหละ ศูนย์ข้างหน้าเป็นธาตุละเอียดของธาตุน้ำ ขวาธาตุดินหลังธาตุไฟซ้ายธาตุลม ตรงกลางอากาศธาตุ ธาตุละเอียดณภายในนี่แหละติดมาเมื่อมาตั้งปฏิสนธิวิญญาณ ขยายส่วนหยาบ ออกมาหรือเจริญเติบโต โดยควบคุมส่วนที่เป็นของเหลว ของหยาบแข็งอุณหภูมิและลมปราณที่ปรนเปรออยู่ในร่างกาย ให้อยู่ในสภาวะพอเหมาะแล้วก็เจริญไวขึ้นมานะ เราเห็นแล้วไม่ต้องลังเลสงสัยหยุดนิ่งกลางของกลางอากาศธาตุ พอหยุดนิ่งจะเห็นดวงวิญญาณธาตุ เป็นจุดเล็กใสประมาณเท่าเมล็ดโพเมล็ดใส อยู่ตรงกลางอากาศธาตุนั่น เมื่อเห็นแล้วเราหยุดนิ่งกลางของกลางนั้น ถูกส่วนเข้าศูนย์กลางจะขยายว่างออกไป และจะปรากฏดวงใสสว่างต่อต่อไป ตามลำดับห้าหกดวงเป็นอย่างน้อย ซึ่งเป็นเครื่องกลั่นกรองกายวาจาและใจของเรา ที่ละเอียดประณีตยิ่งกว่าเดิม ก็ให้หยุดในหยุดกลางของหยุดกลางของกลางกลางของกลางดวงที่ใสสว่างต่อต่อไปนั่นแหละให้ใสแจ่มสุดละเอียด เพียงท่านเห็นดวงใสแจ่มสว่างปรากฏอยู่ จะรู้สึก ความสันติสุขที่ไม่เคยประสบมาก่อน เพราะความที่ใจสงบหยุดนิ่งและใสละเอียดที่สุด เมื่อใจหยุดนิ่งใสสว่างอยู่อย่างนั้น ท่านจะพิจารณาสภาวะธรรมให้เห็นตามธรรมชาติที่เป็นจริงก็เห็นได้ เช่น ขณะนี้ทุกท่านเมื่อใจสงบแล้วเพียงไร ถ้าใครเห็นดวงใสสว่างจะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น ถ้าใครเห็นกายในกายปรากฏขึ้นถึงธรรมกายก็ดับหยาบไปหาละเอียด เป็นกายในกายที่ละเอียดละเอียดแล้วใจของกายละเอียดหยุดนิ่งกลางของกลางดวงกลางของกลางกายนั่นแหละให้ใสสว่างเอาไว้ เห็นเท่าไหร่เอาเท่านั้น ให้พิจารณาสภาวะ ธรรมชาติตามที่เป็นจริงให้เห็นตามที่เป็นจริง เบื้องต้น ให้อาศัยมูลกรรมฐานหรือกรรมฐานดั้งเดิม ที่พระอริยเจ้าสอนกุลบุตรกุลธิดาให้สำเร็จมรรคผลมามากต่อมากแล้ว เรียกว่าตจะปัญจกะกรรมฐานกรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้า คือให้ยก เอาส่วนต่างๆของร่างกายของเราเอง ที่เราคุ้นเคยที่สุด มาพิจารณาก่อน อย่างน้อยห้าอย่าง ให้ท่านนึกเดี๋ยวนี้นะ ใจสงบหยุดนิ่งกลางของกลางกลางของกลาง ดวงกลมใสสว่างตรงศูนย์กลางกายไว้เห็นเท่าไหร่เอาเท่านั้น นิ่งๆตรงนั้นแหละ นึกให้เห็น เกศา เส้นผมบนหนังศีรษะของเราแต่ให้นึกเห็นตรงศูนย์กลางกาย ให้นึกเห็นตรงนั้นแหละ เส้นผมบนหนังศีรษะของเราถ้าใจสงบนิ่งแล้วจะเห็น เห็นตามธรรมชาติที่เป็นจริง เมื่อใจเราสงบแล้ว ว่าอ้อ เส้นผมของเรานี่ไม่ใช่เป็นของสะอาดน่ารักน่าใคร่นะ เป็นแต่ที่ตั้ง แห่งปฏิกูลโสโครกน่าเกลียด เป็นที่ตั้งแห่งฝุ่นละอองเหงื่อใคร บางคนก็เป็นขี้รังแคซะอีก ถ้าหมักหมมก็เหม็น ต้องทำความสะอาดอยู่เสมอ นี่ของจริงในตัวเราเริ่มตั้งแต่ผมนั่นแหละ ที่เราว่างามนั่นแหละ ใจสงบ แล้วจะเห็นตามธรรมชาติที่เป็นจริงอย่างนี้ แล้ว ขนล่ะ ตามขุมขน เรียกว่าโลมา ยกขึ้นพิจารณาให้เห็นจุดใดจุดหนึ่ง เป็นสภาวะอย่างเดียวกันไม่สะอาด ถ้าปล่อยให้หมักหมมแล้วก็เหม็น สกปรก ณขาเล็บนะ เช่นกัน เป็นที่ตั้งแห่งปฏิกูลโสโครกน่าเกลียดขี้เล็บ ทันตาฟันในช่องปากดูให้ดีตรงนี้ นี่แหละความจริงในตัวเราเรียนรู้เรื่องตัวเรา กำหนดใจนึกหยุดในหยุดกลางของหยุดให้ใจสงบ นึกเห็นฟันในช่องปากของเราเองตัวเราเองนี่แหละ ในปาก มีน้ำลายบางท่านมีเสมหะ บางท่านและหลายๆท่านทุกท่านนั่นแหละ มีเศษอาหาร อยู่ตามซอกฟัน หินปูนเกาะอยู่ จุลินทรีย์ ทำความเน่าเปื่อย สกปรกเหม็น ตลอดเวลา ถ้าหมักหมมไม่ทำความสะอาดเสมอแล้วก็เหม็น นี่แหละปากคนปากเรานี่แหละไม่ใช่ปากใคร ดูให้ดีให้เห็นนี่แหละ คือความจริงในตัวเรา ตะโจ พิจารณาต่อไปหนัง ทั่วสารพางกาย ก็เป็นที่ขับถ่าย เหงื่อใคร ออกจากตัวเรา ถ้าไม่ทำความสะอาดก็เหม็นสกปรกดูไม่ได้ เกสาโลมานะขาทันตา แม้เพียงห้าอย่างเป็นอย่างนี้ ภายในร่างกายเราทั้งหมด ไม่มีอะไรน่ารักน่าใคร่เลย เป็นแต่ปฏิกูลหรือที่ตั้งแห่งปฏิกูลโสโครกน่าเกลียดทั้งนั้น ถูกขับถ่ายออกจากร่างกายของเราทั่วทุกขุมขน ทั่วทวาร ทุกทวารช่องตาช่องหูช่องจมูกช่องปาก ทวารหนักทวารเบา และ ทุกขุมขน นี่แหละคือตัวเราแท้ๆ แต่หลอกลวงเอาไว้ได้ ด้วยการทำความสะอาด มีสิ่งอื่นปกปิดเท่านั้นแหละ และทั้งหมดนี้เป็นสภาพไม่เที่ยง เรียกว่าอนิจจัง อีกหน่อย ผมที่เคยดกดำนี่งอก ฟันที่เคยแข็งแรงก็โยกคลอน ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นาน ร่างกายที่เคยแข็งแรง เต่งตึงก็จะอ่อนแอ หย่อน ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นานนี้เรียกว่า ทุกขัง ลงท้ายต้องแตกสลายหมดสภาพเดิมของมันไปทุกคน ไม่มีแก่นสารสาระ ในความเป็นตัวตน บุคคลเราเขาของเราของเขาหรือของใครผู้ใดทั้งสิ้น นี่ชื่อว่าอนัตตา เรา แม้มีอายุเพียงเท่านี้ มีศีล มีสมาธิและมีปัญญา เห็นสภาวะของธรรมชาติตามที่เป็นจริงเพียงเท่านี้ เพียงชั่วระยะเวลานี้ ก็ยังดีกว่า ผู้ที่อยู่ถึงร้อยปี แล้วไม่มีศีล ไม่มีสมาธิและไม่มีปัญญา นี่เป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่เมื่อเธอทั้งหลายเข้าใจแล้วรวมใจหยุดในหยุดกลางของหยุด กลางของกลางดวงกลางของกลางกายให้ใสสว่าง ตั้งใจพิจารณาอีกครั้ง ว่าคนเราเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายด้วยกันทั้งสิ้น ไม่มีใครล่วงพ้นความแก่ความเจ็บความตายไปได้ให้เตือนสติเป็นสติเตือนใจเราเสมอ ทุกคนจะดีจะชั่วจะสุขจะทุกข์ เป็นไปตามอำนาจของกรรม ใครทำกรรมดีได้ดี ใครทำกรรมชั่วได้ชั่วไม่มีใครแก้ไขใครได้ ตัวใครตัวมัน ทุกคนต้องพลัดพราก จากบุคคลจากสิ่งของจากฐานะที่เราเคยรักเคยหวงแหนทั้งสิ้น ไม่มีใครจะมีอะไร เป็นของตนเองได้ ตลอดกาล ให้มีสติระลึกได้อย่างนี้ เพียงชั่วขณะนี้แหละ ให้ติดตัวไปเป็นปัญญาอันเห็นชอบ นี้แหละคือความทุกข์ แล้วต่อไปเธอค่อยแสวงหาเหตุแห่งทุกข์ให้เข้าใจ และหนทางปฏิบัติเพื่อถึงความสุขและพ้นทุกข์ ตามแนวทางพระพุทธศาสนาได้ รวมใจหยุดในหยุดกลางของหยุด ตั้งใจแผ่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพรหมวิหาร คือความปรารถนาให้ผู้อื่นทั้งหลายเป็นสุขและพ้นทุกข์และให้เขาเจริญรุ่งเรืองไปเถอะ ด้วยอธิษฐานจิตว่า ขอสรรพสัตว์โลกทั้งหลาย รวมทั้งตัวเราเองด้วย ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้นอย่างนี้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ทุกกายทุกใจเลย อย่าได้มีเวรมีภัยเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหลายเถิด และตั้งใจอุทิศส่วนกุศลผลบุญ ที่เราตั้งใจรักษาศีลเจริญภาวนาสมาธิและปัญญามาถึงณบัดนี้ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ อีกทั้งบูรพกษัตราธิราชเจ้าของไทยเรา ผู้รักษาสืบต่อ พระพุทธศาสนาและผืนแผ่นดินไทย มาถึงเราณบัดนี้ อุทิศให้แก่คุณบิดามารดา ครูอาจารย์ญาติมิตรและสัมพันธชนทุกท่าน อีกทั้งมนุษย์เพื่อนร่วมชาติร่วมประเทศ ร่วมโลกทั้งหลาย และอุทิศให้กับอมนุษย์ ได้แก่ปวงเทพเทวา พรหมอรูปพรหมจักรพรรดิรัตนเจ็ด กายสิทธิ์ทั้งหลายและสัตว์โลกในทุกติภูมิ คือเปรตสัตว์นรกอสุรกายสัตว์เดรัจฉานทุกตัวตน จงมีส่วนในกุศลผลบุญนี้ ขอกุศลผลบุญนี้จงเป็นพลวะปัจจัยแก่ทุกท่าน ให้พ้นไปจากกิเลสเหตุแห่งทุกข์ ให้ถึงพร้อมด้วยบุญกุศลที่เจริญแก่กล้าขึ้นเป็นบารมีอุปบารมีและปรมัตถบารมี อันเป็นเหตุแห่งความสุขและพ้นทุกข์ ด้วยการละความชั่วทางกายทางวาจาและใจ ประกอบแต่กรรมดีด้วยกายวาจาใจให้ยิ่งขึ้นไป ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส จากกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญา ชำระปัญญาให้บริสุทธิ์ จากอวิชชาคือความหลงมัวเมาไม่รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริง ขอจงเจริญรุ่งเรืองในพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและกิจการงานโดยชอบ ขอจงมีความสุข ความสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติ คือทรัพย์สมบัติรูปสมบัติคุณสมบัติและบริวารสมบัติให้ถึงสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ มีมรรคสี่ผลสี่และนิพพานหนึ่งทุกท่านทุกคนตลอดกาลนานเทอญนิพพานะปัจจโยโหตุค่อยๆออกจากสมาธินะ ค่อยๆออกจากสมาธิใจยังรวมอยู่ที่ศูนย์กลางกายให้ได้มากที่สุดและพนมมือขึ้นเปลี่ยนอิริยาบถ เป็นนั่งพับเพียบนะเตรียมรับพร สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโส เตอัตถลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต